อ่าสวัสดีทุกคน คือวันนี้จะมาเล่นโหมด multiplayer นะ ที่มันเป็นแบบโหมดสองคนน่ะ ยังลืม cast กับเพื่อน งั้นวันเนี้ย อ่ะขอเพิ่มเสียงกัน ผมจะมาเล่น Play with Random กับ Player นะ ผมเล่นอยู่แหละ แต่ว่า โอ้โห ผมเพิ่งรู้นะว่าผมเล่นชนะหลายรอบมาก มา รอผู้เล่นคนต่อไป มีตั้งร้อยสามสิบแจแน่รอผู้เล่นคนต่อไป มาไหม คนนี้ช้าไม่เอาละ มาคนต่อไป เอ้ย กดผิด อ่ะ คนต่อไปเหรอ โอเค ได้แล้ว continue continue เลย โอเค อันนี้ play with random เอ้าปะโท โอเค ปกติปะเนี่ยเพื่อน อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาเป็นใคร เอ้า แล้วทำไมเขาเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เขาทำอะไรของเขาเนี่ย เขาจะมาทำให้ผมแพ้หรือเปล่า ผมว่าเป็นงานแน่เลย เนี่ยดูดิ ทำไมตัวแบบตัวเขามันทำให้ผม เนี่ยดูดิ ทุกคนดูดิ เนี่ย อันนี้ผมควรออกเกมเลยไหมเนี่ย ไม่เอาอะอยากให้ได้ผงเยอะๆก่อน เอ้า อย่าบอกนะว่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งเกมเลยอะไม่เล่นแล้วนะเว้ยอย่างนั้นอะเพื่อนไม่ช่วยอะไรเลย เพื่อนทำให้ผมบั๊กด้วย นี่คืออะไรเนี่ย เกินไปแล้วเกิน เกินเกิน เอ้า อะไรวะ ผมว่าเพื่อนแปลกไปแล้ว เพื่อนเกิน เพื่อน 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 เดี๋ยวผีมาเพื่อน เพื่อน นาย นายหยุดค้างได้แล้ว นายเน็ตไม่ดีเหรอ นายเน็ตกากหรือว่านาย เอ้า ขนาดดูผีอยู่นะเนี่ย มันอยู่ชั้นล่างโอเค รีบไปเลย รีบไป เอ้า ค้างหมดเลยเนี่ย หยุดนะขอเข้าห้องก่อน โอเค เอ้า อย่าบอกว่าเป็นอย่างนี้ทั้งเกมอ่ะ เดี๋ยวไม่เล่นด้วยเลย อ่ะเดี๋ยวค่อย cast อีกทีนึงก็ได้ โอ้ย เกือบเป็นเมนูแล้วไง เกือบเผลอไปกดเมนูแล้ว โอ้ มา เพื่อนอย่า เพื่อนอย่าตายนะ ถ้าเพื่อนผมตายนะ หรือถ้าผมแช่แข็ง ระหว่างวิ่งอยู่นะ จะโกรธมาก อุ้ยมันอยู่ข้างบนมันเร็วมาก แล้วมันก็ค้างด้วย ผมว่าไม่ใช่แหละ เพื่อนผมใช้ไอผมจนหมดเลยเนี่ย เนี่ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปมอบตัวแล้วกัน เดี๋ยวผม เล่นใหม่อีกรอบนึงเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไม่ตัดแล้วกัน เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกิน เดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน เอ้ยยังไม่ตัดก็ได้ ยังเก็บถุงไม่หมดเลย มา มาดูต่อ เฮ้ยนานเกินไปแล้วนะ ผมว่าไม่น่าได้แล้วว่ะ ผมว่าเพื่อนผมน่าจะพาผมแพ้แน่เลยอะ เพื่อนผมเน็ตกากอะ ออกแล้ว ไม่ไหว มา เอามาอีกรอบนึง เสียกุญแจฟรีเลยเนี่ย ได้แค่ไม่กี่ถุงเอง ดูดิ มาทำอย่างนี้กับฉัน ฉันก็เปิดเน็ตอยู่นะ เปิดเน็ตอยู่ เปิดเน็ตอยู่ มา waiting เอา มาแล้วเหรอ เร็วจัง เอาอีกแล้ว เป็นอย่างนี้อีกแล้ว โอเคมา ช่วยเก็บถุงนะเพื่อน นี่เล่น random เออ รู้แล้วว่า go upstairs เอ้าแล้วจะกดออกทำไมเล่า เดี๋ยวอีกตาหนึ่งนะ อีกตาหนึ่งนะ ไม่ cast มาแล้วนะเกมเนี่ย บัดโถไม่รู้เรื่องอะไรเลย เห็นปุ่มขึ้นมาก็กดออกปั๊บเลย มันใช่เรื่องไหมเพื่อนไม่ดี เอาอีกแล้ว เนี่ยมันชอบขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็กด อ่ามามามาช่วยกันเก็บถุง ไปไปไป ช่วยกันเก็บนะเพื่อน อย่าทำให้ของฉันกระตุก ฉันบอกเอาไว้ก่อน ถ้ากระตุกเหมือนตะกี้ฉันโกรธ ฉันโกรธแน่แน่ อัน number เลขพวกนี้ทำอะไรได้ เลขที่มีประโยชน์ไงล่ะ สามแปด เอาละ เอาละ มันมาแล้วอุ้ย รออยู่ในห้องก่อนเพื่อน อย่าออกไปนะ ถ้าออกไปโกรธนะ มันขึ้นหรือมันลง มันขึ้นหรือมันลงไม่รู้ แต่ไปก่อนละ Follow me follow me เฮ้ย ไม่ต้อง follow เลยนะ อย่า follow นะ โอเค โอเค เขา follow ทัน Go upstairs วะ Go downstairs ทำไม Go upstairs Go upstairs จะลงทำไมเล่า เล่นแล้วไม่สามัคคีกันเลย อย่านะ อย่าเหมือนผู้เล่นที่ผมเล่นนอกจอนะ คือแบบ เนี่ย เอาอีกแล้ว แล้วก็แบบออกเกมอ่ะ เพราะว่าไม่มีใครเชื่อฟังเขาอะ เนี่ยแล้วเขาก็เป็นแบบเนี้ยครับน้องๆ เออน้องผมก็ไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะงั้น งั้นงั้นผมไม่เล่นแล้วนะ เล่นแล้วไม่ได้ตังค์ อ่ะ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ ไปละ